บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ผู้นำเบอร์หนึ่งอสังหาริมทรัพย์เพื่อความยั่งยืนของไทย และผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ เดินหน้ากระตุ้นกำลังซื้อปลุกเศรษฐกิจไทยไตรมาสสุดท้าย ผนึกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สถานเอกอัครราชทูตฟินแลนด์ สกันทราบายกันเดอมา สายการบินฟินแอร์ และพันธมิตรชั้นนำ ทุ่ม เจ็ดร้อย ล้านบาทเปิดแคมเปญ The World Great Celebration สองพันยี่สิบห้า ปรากฏการณ์ฉลองเทศกาลแห่งความสุขระดับโลก Transform ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศเป็น Santa Village Theme Park Experience ครั้งแรกในไทยกับซานตาคลอสตัวจริง สัญลักษณ์แห่งเทศกาลคริสต์มาสเป็น Top of Mind คนทั่วโลก ส่งตรงจากซานตาปาร์คประเทศฟินแลนด์ ในฐานะทูตวัฒนธรรมแห่งความสุข อัดแน่นด้วยเมกะอีเวนต์อภิมหาความสุขดินแดนคริสต์มาสทั่วประเทศ ชูไฮไลท์หนึ่งเดียวแลนด์มาร์คระดับโลกใจกลางเมืองที่เซ็นทรัลเวิลด์กับ The First Art Toy ครับ
เอ่องานวันนี้เป็นการแถลงข่าวนะครับในเรื่องของ The The Great Celebration สองพันยี่สิบห้า เนี่ยคือช่วงสิ้นปีเนี่ยเป็นช่วงสำคัญของค้าปลีกนะฮะที่เราจะต้องทำกิจกรรมในการที่จะดึงดูดทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยต่างประเทศเนี่ยมามาที่ศูนย์การค้าเรามาที่ประเทศไทยนะฮะปีนี้เป็นปีพิเศษจริงๆนะครับที่เราได้จัดเรียกว่า decoration เรียกว่า the the world first art toy decoration นะฮะครั้งแรกของโลกนะครับ ที่เราเอา สิบเอ็ด ศิลปินนะฮะมาทำ Art Toy ยี่สิบสาม Character เนี่ยในร่วมกับ Santa Village ครับ ที่สำคัญคือว่าทุกทุกศูนย์การค้าของ Central เนี่ยเราได้จำลอง Santa Village จากประเทศฟินแลนด์เนี่ยเอามาทำ decoration ที่ ศูนย์การค้าเราทั่วประเทศยี่สี่สิบสอง แห่งทั่วประเทศนะครับ แล้วก็เราต้องการที่จะสร้างเนรมิตเนี่ยให้ ศูนย์ Santa Village เนี่ยมีประสบการณ์จริงนะฮะ เราก็ร่วมกับศิลปินนะฮะ ทั้ง Proxy นะฮะ แล้วก็ทั้ง character ต่างๆ ที่เราสร้างสรรค์ขึ้นหก character ขึ้นมาเนี่ย เพื่อที่จะมอบความสุขให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยที่มาสู่การค้าเราครับ
ครับเอ่อสำหรับวันนี้นะครับทททก็ถือเป็น partner ถือเป็นส่วนหนึ่งนะครับสำหรับการผลักดันให้เกิดการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลนะครับ ที่เมื่อเช้าเพิ่งได้แถลงข่าวไปเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของ Winter Festival นะครับที่เอ่อทางรัฐบาลต้องการที่จะเอ่อสร้างบรรยากาศนะครับตอกย้ำถึงอ่าบรรยากาศฤดูการท่องเที่ยวที่กลับมาเริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ สอดคล้องกับเอ่อการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุที่บอกว่าวันนี้เป็นวันแรกของฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องการที่กระตุ้นให้ทั้งคนไทยนะครับเดินทางท่องเที่ยวในประเทศนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเดินทางมาท่องเที่ยวเมืองไทยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเรื่องของคริสต์มาสเนี่ยก็เป็นวัฒนธรรมสากลนะครับที่เราสามารถเฉลิมฉลองร่วมกันได้ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะครับ ดังนั้นการที่เซ็นทรัลได้จัดงานนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยกระตุ้นให้การรับรู้นะครับว่า ประเทศไทยของเรานะครับยังมีความน่าสนใจอีกมากมายนะครับในเมืองน่าเที่ยวต่างๆนะครับซึ่งก็จะมีกิจกรรมที่เรียกว่า Five Must Do in Thailand นะครับที่ทุกคนจะต้องไปสัมผัสไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Must Taste ก็คือเรื่องของอาหารการกิน Must Try คือกิจกรรมต่างๆนะครับ Must Buy คือเรื่องของซื้อของฝาก ซึ่งสามารถไปซื้อได้ทั้งที่ชุมชนแล้วก็ที่ห้างสรรพสินค้านะครับ เรื่องของ Must See คือเรื่องของการแสดงและอีเวนต์ต่างๆนะครับ รวมถึงเรื่อง Must See ก็คือเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับ unseen ต่างๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ก็จะเชิญชวนให้คนไทยออกเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับ ไม่เพียงแต่อยู่ที่กรุงเทพเท่านั้นในเมืองน่าเที่ยวต่างๆนะครับ อีก สิบเอ็ด หัวเมืองที่มีเซ็นทรัลตั้งอยู่เนี่ยก็ถือว่ามีความน่าสนใจในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับ ก็คาดว่าปลายปีนี้นะครับก็เป้าหมายทางการท่องเที่ยวของเราก็คงจะเป็นบรรลุผลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างประเทศ เดินทางมาท่องเที่ยวถึง สามสิบห้า ล้านคนนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวไทยเดินทางท่องเที่ยวในประเทศถึง สองร้อย ล้านคนครั้งนะครับทำรายได้รวมถึง สาม ล้านล้านบาทเนี่ยก็เป็นไปตามเป้าอย่างแน่นอนครับ
เรียนเซ็นทรัลนะคะมีที่บอกว่าจัดงานนี้มีส่วนในช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ยังไงบ้างคะอยากให้เล่าให้ฟังด้วย
จริงๆที่ที่เรียนให้พวกเราทราบนะครับว่ากรุงเทพเนี่ยได้รับยอมรับว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลกนะฮะ เราเลยพยายามทำเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย เอา art toy นะฮะ decoration ซึ่งไม่เคยมีใครทำในโลกนี้มาก่อนเลยนี่มา เพื่อดึงนักท่องเที่ยวเนี่ยทั่วเอเชียแล้วก็ทั้งโลกเนี่ยมาที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วมีความเชื่อว่า art toy กับศิลปินต่างๆ ที่มาจากญี่ปุ่นจีนเกาหลีทุกๆคนเนี่ยมีแฟนประจำอยู่แล้ว แล้วก็เขาจะมี art toy มาประดิษฐ์ไว้ที่ที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยนะฮะจะมีซุ้มอยู่ สิบสอง ซุ้มนะครับทำเป็นซานต้าวิลเลจตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นสิ่งที่พิเศษที่ไม่เคยมีทำที่ไหนทำมาก่อน แล้วก็เชื่อว่าจะเป็น Talk of the Town ที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยจากประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยมาที่ประเทศไทยมาที่ที่กรุงเทพนะครับ
เรียนถามดรค่ะเมื่อกี้ดรพูดบนเวทีพูดถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมอย่างเช่นอ่าเราเที่ยวด้วยกัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของช็อปดีมีคืนใช่ไหมคะอันนี้อยากให้นิดนึงว่าเราอยากได้อะไรมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมอะค่ะ
ครับ ก็คิดว่ามาตรการรัฐเนี่ยที่จะทำช็อปดีมีคืนในช่วงปลายปีเป็นมาตรการที่อยู่ใน เวลาที่ถูกต้องมากๆนะฮะในการที่กระตุ้นให้ลดหย่อนภาษีได้ ห้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันในช่วงต้นปีนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ดีต่อเนื่องไปจากปลายปี ซึ่งท่องเที่ยวอยู่แล้วเนี่ยกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวใน คิว หนึ่ง ปีหน้าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้วแหละเราจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นครับ ก็คิดว่าตรงนี้ก็น่าจะทำให้ต่อเนื่องครับ
ค่ะเรียนถามอีกนิดนึงค่ะเรื่องของการแจกเงินหมื่นคิดว่ายังควรจะต้องเดินหน้าต่อ
จริงๆการแจกเงินหมื่นนี่ก็เป็นข้อดีอยู่แล้วในการที่จะทำให้เกิดการใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยในประเทศนะฮะนะฮะก็ก็สามารถจะถ้ามีต่อไปก็จะเป็นได้เป็นสิ่งที่ดีครับ
เรียนถามตัวเลขนักท่องเที่ยวค่ะในส่วนของเซ็นทรัลเองค่ะประเมินยังไงบ้างตัวเลขนักท่องเที่ยวเมื่อกี้บอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะที่บอกว่าเป็นนักท่องเที่ยว
จริงๆเรามีการตรวจสอบเนี่ยนักท่องเที่ยวในเซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าเมืองใหญ่ๆอย่างพัทยาภูเก็ตเนี่ยฮะนักท่องเที่ยวเนี่ยมาที่ศูนย์การค้าเราเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งได้นะฮะซึ่งเป็นสัดส่วนมากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา ก็ต้องยอมรับว่านโยบายของทททที่ไปกระตุ้นการท่องเที่ยวนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Middle East นะฮะทั้งเอเชียทั้งยุโรปต่างๆเนี่ยก็ได้ผลนะฮะ อินเดียนี่ก็มาที่ประเทศไทยนี่เยอะขึ้น Middle East ก็มาประเทศไทยเยอะขึ้น ก็เป็นนโยบายที่ทททได้วางแผนไว้ตั้งแต่เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วฮะก็ส่งผลให้ตอนนี้นักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อนี่มาที่ประเทศไทยแล้วก็มาที่ศูนย์การค้าเราครับ
จนถึงปีใหม่มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะอีเวนต์หรืออะไร
จนถึงปีใหม่เราก็จะมีเรื่องของกิจกรรมแล้วก็เรื่องเขาดาวนะฮะที่เป็นเรื่องสำคัญแต่จริงๆเรามีกิจกรรมตั้งแต่เดือนพฤศจิกาถึงธันวาเนี่ยจะมีกิจกรรมทุกวันนะฮะอยู่แล้วก็ร่วมกับทั้งทททร่วมกับพันธมิตรทุกคนนะฮะในการที่จะมอบความสุขเพราะว่าในช่วง quarter สี่นี่เป็นช่วง festive ที่เราต้องการที่จะดึงทั้งลูกค้าชาวไทยต่างประเทศเนี่ยเข้าในที่ประเทศไทยและเข้ามาที่ศูนย์การค้าของเซ็นทรัลทุกสาขาครับ
งบการตลาดนี่จะมากกว่าตัวเลขเจ็ดร้อยล้านไหมคะหรือว่ามากกว่านั้น
งบการตลาดนี่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย ล้านนะฮะก็ขึ้นอยู่กับ situation ว่าว่าเราต้อง boost ที่ไหนบ้าง แต่ที่เห็นได้ชัดก็คือว่าตัวเลขท่องเที่ยวที่เข้าสู่การค้าจากที่ภูเก็ตพัทยานะครับ แล้วก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยมีอัตราสูงขึ้นอย่างอย่างอย่างมากนะฮะในปีที่ผ่านมาครับ
นิดนึงค่ะกำลังซื้อใน quarter สุดท้ายปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อ
ประเมินยังไงบ้าง
คิดว่าตอนนี้รัฐบาลพยายามผลักดันเรื่องเอ่อการลงทุนของภาครัฐนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าการส่งออกนะฮะสินค้าเกษตรนี่ก็น่าจะเริ่มดีขึ้น ก็น่าจะเป็นผลผลดีกว่านี่ก็ดีกว่า Q Q คิว สาม เพราะ คิว สาม นี่ผมคิดว่ามันก็ก็ตกถึงที่สุดแล้ว ก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วฮะแล้วก็มาตรการต่างๆที่ภาครัฐกระตุ้นมาก็น่าจะเห็นผลใน คิว สี่ นี้ครับ
อ่ะสุดท้ายครับอยากให้ทั้งคู่ฝากงานนี้งานคริสต์มาสนี้หน่อยครับ
ท่านรอง
ฝากเชิญชวนหน่อยครับ
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวเอ่อชาวไทยนะครับทุกคนนะครับก็ถ้ามีโอกาสนะครับในช่วงปลายปีนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าเป็นฤดูการท่องเที่ยวแล้วนะครับก็แวะเวียนมาเที่ยวกันได้นะครับมีเอ่อสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น Santa Claus Village หรือแม้กระทั่งเรื่องของ Art Toy ต่างๆนะครับทททเองก็จะเอ่อมีส่วนร่วมอยู่ในงานนี้ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีการแจกโปรโมชั่นแล้วก็ information ต่างๆให้เชิญชวนทุกคนไปท่องเที่ยวทั่วเมืองไทยต่อไปนะครับ
ก็อยากจะเชิญชวน คนไทยทุกท่านนะครับมาเที่ยวประเทศไทยดีกว่าครับอย่าเราไปเที่ยวเมืองนอกเลยนะครับแล้วก็เราพยายามที่จะสร้างสรรค์ในเรื่องของ destination เอ่อ decoration ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนในโลกเนี่ยเรื่อง art toy เนี่ยฮะซึ่งสามารถจะพูดได้ว่านะฮะเราสร้างสรรค์เอ่อสิ่งที่ แปลกแล้วก็ทันสมัยแล้วก็อยู่ในเทรนด์ของเรื่องของ art toy เรื่องของ pop culture ตรงนี้เนี่ยฮะก็ทุกๆที่ในของศูนย์ค้าเซ็นทรัลเนี่ยท่านสามารถที่จะไปใช้ชีวิตในถ่ายรูปนะครับพาครอบครัวไปเที่ยวแล้วก็มีทั้ง Santa Village มีทั้งติดต้นคริสต์มาสมีไฟ lighting เนี่ยมากมายนะครับก็เชิญชวนคนไทยทุกท่านนะฮะมาเที่ยวเมืองไทยนะครับเพื่อจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศเราเนี่ยดีขึ้นนะครับเราอย่าไปเที่ยวเมืองนอกฮะเที่ยวเมืองไทยกันดีกว่าครับ